สถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับวุ้นเส้นและคุณเก่งนะคะ ในรายการข่าวความดี Talk ค่ะ รายการที่รวบรวมเอาแนวคิดในการทำความดี เพื่อเพิ่มปริมาณความดีให้ทั่วกับประเทศกันเลยค่ะ
ครับเรามาเพิ่มปริมาณความดีให้กันและกันนะครับโดยการชม แชร์ ซึ่งถือว่าเป็นการช่วยสร้างความดีให้เกิดขึ้นครับวันนี้ข่าวความดีของเรานะครับจะขอไปในเรื่องราวความดีที่เกิดขึ้นกับแวดวงแพทย์แผนไทยภูมิปัญญาของคนไทยสมุนไพรการนวดการดึงเอามรดกอันล้ำค่าที่บรรพบุรุษของเรานั้นได้สร้างไว้แล้วก็สืบทอดตกทอดมาในยุคปัจจุบันนี้นะครับเพื่อการทำให้คนไทยนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปลอดโรคนะครับเอาละครับถ้าคุณอยู่ในแวดวงนี้นะครับแวดวงแพทย์แผนไทยแวดวงของสมุนไพรวันนี้คุณต้องฟังครับว่ามีข่าวความดีเกิดขึ้นในแวดวงของท่านแล้วนะครับเราอยู่กับเรือเอกวุฒิกรกีรติธากุล
ค่ะ
ท่านผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทยนะครับ Brain Center ครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับวันนี้ท่านมาพร้อมกับข่าวความดีที่คนที่อยู่ในแวดวงของสมุนไพรแพทย์แผนไทยต่างๆเนี่ยจะได้รับรู้เชิญเลยครับท่าน
อืม ค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับคุณเก่ง
ครับผม
นะก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวนิดหนึ่ง
ครับผม
นะฮะ ผมเรือเอกวุฒิกร
ครับ
นะฮะจบเภสัชแผนปัจจุบัน
ค่ะ
อ๋อครับ
<laughs> แต่ทำไมถึงกลายเป็นผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาแพทย์แผนไทย
ครับ
ค่ะ
เข้าไปได้
ครับ
นะสงสัยไหมคุณเก่งสงสัยไหม
คือท่านจบแผนปัจจุบันแต่ว่าท่านให้ความสำคัญในเรื่องแผนโบราณนั่นน่ะสิครับทำไมฮะ
อืม
คืออย่างนี้ฮะผมเรียนให้ทราบนิดนึงว่าปัจจุบันเนี่ย ร้านยาในเมืองไทยเนี่ยเยอะมาก
ครับ
มีถึง 13,000 ล้าน
ค่ะ
อ๋อ
และที่สำคัญคือการซื้อยา
ครับ
ในเมืองไทยซื้อง่าย
ค่ะ
ง่ายมาก
ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งบางทีพวกยาแอนตี้ไบโอติกหรือยาปฏิชีวนะเนี่ย
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องใช้โดยการควบคุม
ครับ
นะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่
ครับ
นะฮะปัจจุบันนี้มันการใช้เยอะมาก นะฮะมันก็ทำให้ธุรกิจเรื่องของยาเนี่ย นะจากต่างประเทศเนี่ยเจริญเติบโตมากในเมืองไทย
อ๋อ
แล้วเราสิ้นเปลืองมากผมบอกตรงนะ
ค่ะ
มากแค่ไหนครับ
เราสิ้นเปลืองมากเป็นแสนล้าน
ใน
อ๋อ
เป็นแสน
การนำเข้า
ใช่ครับ
เราเสียเงินเป็นแสนล้านบาทเพื่อนำเข้ายาจากต่างประเทศ
ใช่
โอ้โห
นี่คือเงินที่ดูดจริงสิ่งที่ดูดเงินจากเราไป
เสียต่อเนื่องกันมาหลายปีแล้ว
โอ้โหตลอดเลยที่ตั้งแต่เข้ามาผมถามว่าสมัยก่อนเนี่ย มียาไหม
ครับ
สมัยก่อนมีอะม็อกซี่ไหม
สมัยก่อน
สมัยก่อนมี antibiotic ไหม
แม้ว่า
สมัยนู่นเลยรัชกาล
นานๆเลยอาจจะไม่มี
ตอนที่โบราณเลยล่ะ
ค่ะ
บางระจันอย่างเงี้ย มีพาราไหม
ตอนแรกเอ่ย
ไม่มีนะ
มีไหม
ชื่อยามาผมก็ยังนึกไม่ออกเพราะเอ่ยบางระจันเปรียบเทียบผม เห็นภาพเลยครับยุคสมัยที่บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณปกบ้านป้องเมืองคุ้มเย้าเนี่ยแข็ง
เห็นไหมครับ
ค่ะ
แรงกันมากแล้วก็ต้มยา
ปวดหัวไหม มีปวดหัวไหม
ไม่ ไม่ทราบเกิดไม่ทันคุณหมอ
มันต้องมีสิครับมันต้องมีถูกไหม
ใช่
มันก็มีปวดหัวเพราะมันคนเหมือนกันเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
ครับ
คนโบราณกับเราก็เหมือนกัน
ต้องปวดหัวต้องเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลเหมือน
ใช่ใช่
อา
กัน
มีพารากินมาแถวนั้น
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่ ไม่น่าจะมีนะคะ
สมัยนั้นไม่มีนะครับ
ครับ
อา
แต่ปรากฏว่า เราก็สามารถที่จะรักษา นะฮะแล้วก็
ครับ
ค่ะ
มีชีวิตอยู่มีลูกมีหลาน มาเป็นพวกเรา
ครับ
คุณเก่งรู้ไหมครับว่าการนวดสามารถรักษาโรคได้
โรคปวดเมื่อยไงครับคุณหมอ
คุณเก่งรู้โรคเดียว
<laughs> ก็เป็นนวดไงก็นวดก็ต้องหายเมื่อย
ปวดเมื่อยใช่ไหม เราปวดเมื่อยเราถึงไปนวดถูกไหม
ถูกต้องครับ
ค่ะ
แต่การนวดเนี่ยเป็นศาสตร์ผมบอกให้ เป็นศาสตร์การนวดไม่ใช่แค่ ปวดเมื่อยแล้วไปนวดไม่ใช่
ครับ
อืม
แต่ลึกกว่านั้นคือการนวดสามารถจะรักษาโรคได้
หมายถึงโรคภัยไข้เจ็บทั่วไปเนี่ยเหรอคะ
โรคภัยไข้เจ็บทั่วไปอัมพฤกษ์อัมพาต
อืม ค่ะ
มีโรคสะอึกรู้จักไหม
สะอึก
สะอึก
สะอึกเป็นโรคเหรอครับคุณหมอ ผมนึกว่า
คุณเก่ง
นั่นสิ
มันเป็นอาการโดย
สะอึกเนี่ยมีคนสะอึกโดยไม่หยุดนะคุณเก่งรู้ไหมเขาเรียกว่าโรคสะอึกสะอึกสะอึกเนี้ยอึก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 หยุดไม่ได้
อืม
อ๋อ
ขอโทษครับไปหาหมอแผนปัจจุบันอะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
กินยาเท่าไหร่ไม่หาย
ครับ
แต่หายจากการนวด
นวดยังไงตรงไหนฮะถามเป็นความรู้หน่อย
อันนี้เป็นศาสตร์นะเป็นศาสตร์การนวด
อ๋อมันไม่สามารถจะสาธิตตรงนี้ได้
มันไม่สามารถสาธิตได้
อื
อ๋อครับ
เป็นศาสตร์การนวดต้องนวดโดยผู้รู้
ม ค่ะ
อืม
นะครับเนื่องจากผมเนี่ยเป็นเภสัชกรแผนปัจจุบันแต่ผมเลื่อมใสเรื่องของแผนโบราณ
ครับ ครับ
ผมทึ่งมองตรงนะ
ครับ
ผมทึ่งเพราะผมเริ่มไปเรียนรู้จากสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทย
ครับ
อืม
สมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยเนี่ยตั้งมาตั้งแต่ปี 40 ตั้งเพื่ออะไรฮะ ตั้งเพื่อรวบรวมความรู้ รวบรวมความรู้ขึ้นมา
ครับ
นะครับแล้วก็จัดระเบียบความรู้ของโบราณเนี่ยเพราะว่าการคนโบราณเนี่ย
ครับ
เขาหวงความรู้
อ๋อครับ
ใช่ไหม เขาก็ถ่ายทอดเฉพาะตระกูล
ค่ะ
อืม
ตระกูลนี้มีอะไรดีก็ถ่ายทอดเฉพาะตระกูลนี้
อืม
ครับ
ค่ะ
ตระกูลนี้นวดตรงนี้ดีก็ถ่ายทอดเฉพาะตระกูลเท่านั้นเองแต่ตอนนี้เรามีสมาคมแพทย์แผนไทยขึ้นมา
โอเค
เพื่อจะรวบรวมศาสตร์หลายๆศาสตร์เข้ามา
ครับ
นะครับแล้วถ่ายทอดมีการจับอารมณ์มีอะไรทุกอย่างมาเสร็จแล้วก็เผยแพร่โดยการที่นะครับเปิดเป็นศูนย์พัฒนาแพทย์แผนไทย
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับขึ้นมาศูนย์นี้ก็จะมีอยู่ตามจังหวัดต่างๆผมต้องการให้ทุกคนที่เป็นคนไทยเนี่ย
ครับ ครับ
รู้เรื่องนี้ว่า เรามีศาสตร์แบบนี้ คุณไม่ใช่ว่าเป็นอะไรก็ต้องไปซื้อยากิน
อ๋
อืม
เป็นอะไรก็ต้องไปซื้อยากิน
อ
ปวดก็ซื้อยาแก้ปวด
ค่ะ อา
ทุกวันนี้ยาแก้ปวดกินเข้าไปกินเข้าไปนะฮะกระดูกผุกระดูกพรุน
อืม
ค่ะ
นะฮะกระเพาะเป็นหมดของแถมเยอะแยะ
คือ มา
ค่ะ
สมาคมนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับนั่น
สมาคมนี้ตั้งอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขครับ
เจ้าของธุรกิจร้านนวดแผนโบราณก่อนวันนี้ดูเรื่องนี้แล้วเขาควรจะทำยังไงฮะ
คืออย่างนี้ฮะมันจะต้องแบ่งกันนิดหนึ่ง
ฮะ
นะฮะอย่างศาสตร์การนวดเนี่ย
ครับ
นะครับคุณเก่งก็คงจะเคยรับฟังมาแล้ว
ครับ
เนื่องจากว่าการนวดเนี่ย
ครับ
สบายไหม
เคลิ้ม
สบาย
เวลานวดสบายไหมครับ
สบายครับมีความสุข
เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาตัวนี้นำก่อน
ค่ะ
เป็นการนวดเพื่อผ่อนคลาย
ครับ
เมืองนอกก็จะรู้เรื่องการนวดเพื่อผ่อนคลาย
ครับ
ค่ะ
นะฮะเมืองนอกนี่มีมานานแล้ว นะก็มีเหมือนกัน
ครับ
ก็จะมีนวดสปาค
ครับ
ุณเก่งถ้าเคยไปสปาคุณเก่งก็จะเคยว่าสปาแบบอะไรแบบแค่ แบบประเทศ ทางแถวยุโรปอะพวกเนี้ย
อืมครับ
อา
นวดน้ำมันอะไรพวกนี้
นวดสวีดิชนวดอะไรอย่างงี้นะ
พวกสวีดิชอะไรพวก
ครับ
ค่ะ
น้ำมันพวกอะไรพวกนี้นะฮะก็จะมีทุกอย่างมีศาสตร์หมด
ค่ะ
ครับ
คือทุกประเทศเนี่ยเขาจะมีเรื่องของ ภูมิปัญญา ซึ่งเป็นพื้นบ้านเขาเรียกว่าภูมิปัญญาพื้นบ้าน
ครับ อืม
ตอนนี้สมาคมก็รวบรวมภูมิปัญญาพื้นบ้านตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
นะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้เรารณรงค์ นะฮะเราเปิดการสอน
ครับ
เรามีใบ certificate ให้กับผู้ที่ได้รับการอบรม
ครับ
ค่ะ
เราจะมีการอบรมทุกปี นะฮะตอนนี้ก็เริ่มมีการตั้งหลักสูตรนะฮะกระทรวงตอนหลังมาก็จะมีการตือร้นของกระทรวงขึ้นมากระทรวงก็ตั้งเป็นแพทย์
ครับ
เรื่องของกองแพทย์ทางเลือกขึ้นมาแล้วมีกองแพทย์แผนไทยเข้าไป
อืม
ทีนี้ก็มาถึงเรื่องของการ เป็นศูนย์ขึ้นมาแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
นะฮะแชร์ให้ฟังนิดนึงเพราะว่าอย่างนี้ฮะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นักท่องเที่ยวเดินทางมาบ้านเรานะครับทุกคนทุกท่านก็ได้รับการ นวดแผนโบราณนะครับตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆแล้วก็ติดอกติดใจนะฮะกันไปตามๆกันนะครับอยากจะรู้ว่าวันนี้ศาสตร์ตรงนี้เนี่ยนะครับมันไปในทิศทางใดบ้างฮะได้รับความนิยมมากน้อยแค่ไหนขออัปเดตนิดนึง
ค่ะ
ว่า
คือศาสตร์ตัวนี้นะฮะได้ความนิยมมาก
ครับ
เมืองนอกต้องการหมอนวดเรามาก
อ๋
อืม
เมืองนอกนะฮะ
อ
ใช่เลยค่ะ
ตอนนี้ไป
ประเทศไหนประเทศไหน
รัสเซีย ตอนนี้ที่อัปเดตคือรัสเซียต้องการเยอะมาก
เขาจ้างยังไงครับ
อืม
เขาก็จะมีโอ้เขาจ้างแพงนะครับ
ยกตัวอย่างได้ไหมอยากทราบเรทราคา
โอ้
ประมาณ
คนหนึ่งรายได้ไม่ต่ำกว่า 3-4 หมื่นต่อเดือน
เดี๋ยวผมมานะครับคุณหมอ
อืม ไปไหนคะ
<laughs> 3-4 หมื่นต่อเดือน
ไปเรียนนวดก่อน
นะฮะ
3-4 หมื่นบาทต่อเดือน
ต่อเดือนผมว่าน้อยด้วยซ้ำคนที่ขยันจริงๆนี่ผมว่าเดือนหนึ่งเขาได้ประมาณ
แล้วคนที่แบบว่า
6-7 หมื่นได้เลย
โอ้โฮ
โอ้โห
โอ้ เพราะเขานิยมมากจริงๆนะครับเรื่องของแพทย์แผนไทย
ทำไมอะครับคุณ
ค่ะ
นะ
หมอ
ปัจจุบันนี้ผมถามหน่อย
เราไปกดโดนเส้นอะไรเขาให้ฮะ
<laughs> คืออย่างนี้ฮะ การนวดเนี่ย
ครับ
ถ้าถูกหลักวิชาจริงๆเนี่ย มันสามารถจะทำให้เราผ่อนคลายได้ก่อนละ
อืม
ค่ะ
สบายไหม
สบาย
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 มากครับ
เครียด นวดก็หายเห็นไหม
หาย
ค่ะ
ใช่ไหม
เออ
มีเรื่องมีราวมา กุ้มใจมากเลย
อืม
ไม่รู้ทำอะไรไปนอนนวด
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ศาสตร์โบราณนะครับที่ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายความเครียดแล้วก็แก้ไขปัญหาโรคภัยไข้เจ็บบางโรคนะต้องบอกบางโรคนะครับได้ด้วยการนวดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังคุยว่าการนวดเนี่ยแก้ปัญหายังไงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ใครก็ตามที่ไปนวดนะฮะแล้วกลับมาบอกคุณแม่บ้านนะฮะว่าไปนวดเนี่ยนะครับเขาไปรักษาจริงๆนะเนี่ย
อืมคือรักษาโรคได้ไง
ใช่ครับ
นี่
ใช่ครับ
นะคะ
พยายามจะช่วย
<laughs>
โอเคต่อครับ
คืออย่างนี้ฮะ จากที่ผมเล่าเมื่อกี้ นะฮะ
ครับ
มันก็จะแค่การผ่อนคลายถูกไหม
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ในการในศาสตร์ที่ลึกกว่านั้นเนี่ย
ครับ
นะการนวดเนี่ยจะมีเส้น
ครับ
นะก็เรียกว่าเป็นเส้นเรื่องของการนวด
เอ็นต่าง
เส้นเอ็นเส้นของที่เขานวดกันนี่แหละ
ๆครับ
อืม
ในการเส้นแต่ละเส้นเนี่ยนะครับในการนวดเนี่ยมันจะสามารถที่จะช่วยร่างกายด้วย นวดเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนวดและคุณทำให้เส้นเลือดเนี่ยมันหมุนเวียนดี
ครับ
ค่ะ
เข้าที่เข้าทางทุกอย่างเส้นเลือดจะไปจัดกระดูก
อ
เข้าใจไหมืครับเส้นเลือดจะไปจัดกระดูกให้เข้าที่
ม
ส่งผลหมดเลย
ส่งผลหมดเลย
โอเคอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างครับ
ใช่แค่ตัวอย่าง
ตัวอย่างให้เห็นว่าวันนี้เนี่ยนะฮะหลายคนหลายท่านบอกโอ๊ยเนี่ยเธอไปเรียนวิชาอะไร ไปเรียนวิชาการนวดแผนโบราณ
ค่ะ
เธอไปเรียนวิชานี้เนี่ยจะดีเหรอทำไมเธอไม่ไปเรียนศาสตร์ทางด้านวิชาการล่ะวันนี้ก็จะบอกเลยนะฮะข่าวความดีนี่ถือเป็นข่าวดีของคนที่ถ้าคุณคิดว่าจะมุ่งมั่นตั้งใจจะมาทางสายด้านของแพทย์แผนโบราณเนี่ยวันนี้
อา ค่ะ
เรียกว่าโอกาสทองความสำเร็จก็จะเปิดกว้างมากขึ้นยิ่งต่อไปเราเข้าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
มีผลไหมฮะ
มีแน่นอน
ยังไง
คืออย่างนี้ฮะ สร้างอาชีพก่อน ถูกไหม
อืม
ครับ
ผมถามว่าคนนวดเนี่ย ต้องจบปริญญาไหม
คนนวดไม่ต้องคำนึงถึงวุฒิ
ใช่
มีไหมไปเลือกหมอนวดแล้วถามโทษนะคะ
อืม <laughs>
เธอจบคณะอะไรเหรอ
เออ
เอาคณะให้ตรงสายนะ
เออเห็นไหมครับเห็นไหม
นี่
ก็ไม่ต้อง
อะไรก็ได้
ไม่ต้องใช้
ไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยไม่จำกัดหน้าตา
คุณ ไม่จำกัด ไม่จำกัด
ค่ะ
ขอให้คุณมาเรียน
จำกัดอย่างเดียว จำกัดอย่างเดียวคือต้อง
รู้
เรียนรู้นวดเป็น
คุณมาเรียนรู้คุณมา
ครับ
อืม
practice ตรงนี้คุณมาฝึกคุณเรียนเสร็จแล้วต้องฝึก
ค่ะ
นะตอนนี้มีเรื่องของการนวดนะนวดตัวนวดฝ่าเท้านะฮะขอให้คุณเข้ามาเรียนตรงนี้หลังจากเรียนแล้วคุณมีประกาศนียบัตรนะโดยเฉพาะยิ่งประกาศนียบัตรของสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยเนี่ย
ครับ ครับ
คุณมีแล้วคุณทำงานที่ไหนก็ได้
อ
เมืองนือกเรามีออกทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะฮะ
ม อ๋อค่ะ
เมืองนอกถ้าได้ใบ cer จากสมาคมไปนี่เขารับเลย
เดี๋ยวนะครับ แล้วยิ่งถ้าคนมีความรู้ด้านภาษาอังกฤษแล้วมาฝึกวิชาด้านการนวดเนี่ยโอ้โห
โอ้โหรับรองหายห่วง สบายเลย
รวยแน่นอน
รวยแน่นอน
อืมใช่ค่ะ
แต่คุณรู้ไหมว่าเขาทำเงินเนี่ยได้นะเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า30,000
โอ้โฮ
ตรงนั้น
เดือนละ30,000
คือสร้างอาชีพกันได้เลยนะคะอย่างงี้
สร้างอาชีพได้เลยครับ
ชั่วโมงละเอาต่ำๆเลยนะชั่วโมงละ150
อืม
ค่ะ
2 ชั่วโมงเป็นขั้นต่ำ
ใช่
ค่ะ อืม
300วันหนึ่งนวดสัก3รอบพอไม่ต้องมากหรอก
อืม
3รอบก็900แบ่งกันกับทางร้านนู่นนี่นั่นอาจจะได้สัก 400-500
แบ่งครึ่งๆ
คร
อ๋อเหรอึฮะ
่งๆอ๋อ
ตอนนี้เขาแบ่งครึ่งๆเลย
ครึ่งๆโอเคนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้แบ่งครึ่งๆเลย
ก็ลองคำนวณดู
แล้วถ้าเกิดว่ามีแขกประจำด้วยเลยด้วยโอ้โห นวดเท้า
นะ
นวดบ่าคอบ่าไหล่
อืม
อ๋อเขามีเป็น
เห็นไหมครับ
เออ
แยกส่วนด้วยอะนะคะ
นี่
ครับ
คือสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมบอกว่าข่าวดีอย่างที่คุณเก่งบอกว่าถูกต้อง
อา ใช่ๆเป็นข่าวดี
เพราะอะไรฮะเราไม่ได้หันมามองอาชีพแบบนี้ไง
ครับ
ค่ะ
เราไม่หันมามองว่าเรามัวแต่ไปทำนู่นทำนี่แต่ไม่มองดูว่าเฮ้ยตัวนี้ไม่มองว่าเป็นอาชีพ
ครับ ครับ
เขาเรียกขอโทษนะเป็นอาชีพที่ให้บริการเป็นอาชีพที่อยู่
ค่ะ
อ๋อ
ตรงนั้นแต่ไม่ใช่นะ
คุณน่ะกำหนดได้ว่าจะให้ งานของคุณหรือตัวของคุณนั้นมีคุณค่า
ใช่
มากน้อยแค่ไหน
ครับ
ผมเรียนถามนิดหนึ่งครับว่าคนที่ทำธุรกิจด้านนี้เนี่ยควรจะมีหลักคุณธรรมหรือว่ายึดหลักความดีอะไรอย่างไรบ้าง
อย่างที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
character ของรายการที่นี่
ครับ
นะฮะ
ข่าวความดี
สถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี
ทีวีดาวเทียมแห่งความดีครับ
Hero Channel
ครับท่าน
นะฮะทีวีตรงนี้
ครับ
นะฮะคุณเก่งบอกว่าไงนะ
ก็กลุ่มเนี้ย
ทำดี
ใช่ครับคิดดีทำดีพูดดี
คิดดีทำดีพูดดี
ครับ
มันไม่หนีแล้วครับตรงนี้ นะคิดดีทำดีพูดดี นะฮะนี่คือสัมมาการประกอบสัมมาอาชีพ
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้นะครับอันนี้ยังไม่ลึกนะนี่แค่นวดผ่อนคลายนะ
อือฮึ ครับ
ยังไม่ถึงกับการนวดรักษาโรคอีกนะ
ครับ
มีศาสตร์การนวดรักษาโรคอีก
ต่างกัน
แสดงว่า
ต่างกันฮะต่างกัน
ความสำเร็จของธุรกิจด้านของการบริการเรื่องของการนวดแผนโบราณเนี่ยนะครับคุณต้องยึดหลัก3ข้อนี้เช่นกัน
ใช่
อ่ะยกตัวอย่างได้ไหมคิดดี
อืม
ครับ
คิดยังไงกับลูกค้าเวลาลูกค้าเข้ามา
ต้องคิด คืออย่างนี้ฮะในการบริการการนวดเนี่ย นอกจากการที่คุณใช้ศาสตร์ของคุณแล้วเนี่ย คุณยังต้องใช้พลั
ครับ
งที่ปล่อยออกไป
ครับ
ค่ะ
จากปลายนิ้วคุณเพื่อจะให้เขาหายต้องคิด
ค่ะ
ผมเคยเห็นนะก่อน
อืม
นะฮะ
นวดนะเขาต้องแบบว่ายกมือไหว้
ใช่
ค่ะ
นะฮะไหว้ ฤาษีชีวโกมารทัต
ใช่
นะฮะครูบาอาจารย์แล้วเขาไหว้เขาถามนะปวดตรงไหนโอเคปวดตรงนี้นะเขาก็อธิษฐานนะขอให้อาการหายป่วยขอให้อาการหายปวดแล้วก็ยกมือไหว้ครูบาอาจารย์
อาค่ะ ค่ะ
แล้วคนที่นั่นดีๆต้องใช้พลังนะฮะพล
แล้ว
อืม
ังเข้าไป
ใช้สมาธิใช้พลังบางคนไม่คุย
ใช้สมาธิใช้พลัง ต้องคิดดีนะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่คุณนวดเขาคุณก็ไปคิดนู่นคิดนี่มันไม่ได้นะคุณคิดไม่ดีละ
ครับถูกต้องถูกต้อง
แล้วมันก็ไม่ทำให้เขาหายถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
อื ม
ทำดีคุณจะต้องมีการ
ใช่
practice คุณจะต้องมีการศึกษาค้นคว้าว่านะไปผ่านกระบวนการผ่านการฝึกจริงๆมา
ครับครับ
ค่ะ
ผ่านการเรียนรู้มานะ300ชั่วโมงตรงนี้นะเรามีหลักสูตรหมด
ครับ แล้วแต่ว่าจะเรียนด้านไหนแขนงไหนก็จะมีชั่วโมงการเรียน
ครับ ใช่
อ๋อค่ะ
แล้วถ้าไม่เป็น ถ้าไม่รู้ หลายๆร้านก็คือเขาก็จะไม่นวดนะเขาจะถาม
ใช่
อ๋อ
อาการก่อนไม่ใช่ว่าไปถึงแล้วคุณเห็นหมอนวดรออยู่แล้วคุณจะไปนวดกับคนทุกคนได้นะเขาจะถามอาการก่อนร้านที่มีคุณภาพนะ
ค่ะ
อืม
เขาก็จะเช็คว่าคนนี้ถนัดนวดด้านนี้ครับ
ค่ะ
อืม
คนนี้ถนัดนวดด้านนี้เพราะว่า
อ๋อค่ะ
ใช่
ไม่ใช่ทุกคนจะนวดเป็นนะ
อืม
นวดไม่เป็นเนี่ยปวดเมื่อยหนักกว่าเดิมนะคุณ
ครับ
จริง
แล้ว
การ
เหรอคะ
อ่ะทีนี้สุดท้ายจริงฮะเรื่องของการพูดแล้วฮะการที่จะเป็นผู้ทำงานด้านนี้
คิดดี
ทำดีพูดดี
ทำดี
ค่ะ
พูดดี
ครับ
นะพูดถ้าการพูดไม่ดีนี่มันมีปัญหากับตัวเราถูกไหม
ครับ
ในการที่คุณไปเรื่องของการเป็นนะพนักงานนวดแต่ปากคุณเนี่ยพูดหยาบ
อืม
อย่างเงี้ยพูดไม่เพราะผมถามว่าคุณจะมีลูกค้าไหมอ่ะ
ก็ไม่อยากแล้วอ่ะ
ถูกไหม
คุณทำเล่นไปบาง
อืม
เออ
คนอาจจะคิดว่ามีเหรอครับมาพูดคำหยาบมีครับคืออย่างนี้คือนวดใช่ไหมฮะ
เออ
ค่ะ
เราต้องการผ่อนคลาย
เออ
อืม
การผ่อนคลายแปลว่าหลับตาสบายๆเขานวดไปใช่ไหมฮะทีนี้พอมีการนวด2เตียงติดกันเกิดขึ้นเตียงอยู่ติดกันนะฮะ
ค่ะ อา ค่ะ
เราก็จะนอนนะฮะเขาก็จะนวดแต่ไม่นวดอย่างเดียวชวนคุย
ค่ะ
ไปเที่ยวมายังโอ้ยพี่เนี่ยโอ้ยไปที่นี่สิคุยเป็นยังไงตรงนี้เจ็บคือผมเนี่ยขอระบายนิดนึงอะจับปุ๊บนะผมก็เจ็บเจ็บ
ค่ะ
อืม
ไปเหรอเจ็บแล้วโอ้โหนิดเดียวเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
อืม อืม
คุยกันอ้าวท่านนั้นไม่เห็นเจ็บเลยโหตัวใหญ่ซะเปล่า
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยผมจะบอกเลยนะครับว่า เล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยบางคนไม่ชอบนะครับอันนี้ไม่สาระสำคัญแต่วันนี้ว่าเรื่องของคุณธรรมว่ากันถึงเรื่องของโอกาสข้างหน้าและความสำเร็จที่รออยู่กับคนที่ทำงานด้านนี้สนใจด้านนี้ครับ
ค่ะนะคะก็วันนี้เราก็ได้พูดถึงความดีในเรื่องของภูมิปัญญาไทยนะคะก็เรื่องของแพทย์แผนไทยนะคะขอบคุณเรือเอกวุฒิกร
ครับ
กีรติธากุลนะคะผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทย Brain Center ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ นี่ต้องยกความดีให้กับ บรรพบุรุษ
อืม
ของไทยแต่โบราณครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายที่ท่านได้ถ่ายทอดแล้วก็มอบวิชาล้ำค่านี้ให้กับลูกหลานนะครับคุณหมอยังมาศึกษาทีหลังเนี่ยนะแล้วก็คิดดูนะอนาคตถ้าหากไม่มีใครสืบสานและสานต่อเนี่ยน่าเสียดายนะครับ
ค่ะ อืม
ยินดีถ่ายทอดที่นี่เป็น
ค่ะ
นะครับ
วิทยาทาน
ครับ
โอเคครับติดตามกันต่อนะครับนี่คือสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel กับรายการข่าวความดี Talk เราจะพยายามสุดชีวิตพยายามทุกวิถีทางเพื่อสร้างปริมาณความดีให้เกิดขึ้นในแผ่นดินไทยและก็โด่งดังไกลไปทั่วโลกครับติดตามชมนะครับ Hero Channel ครับ สถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี 24 ชั่วโมง Hero Channel ครับขอมอบประกาศเกียรติคุณฉบับนี้เพื่อแสดงว่าเรือเอกวุฒิกรกีรติธากุลท่านเภสัชกรท่านนี้นะครับผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทย Brain Center นะครับเป็นบุคคลตัวอย่างที่มีวิสัยทัศน์ยอดเยี่ยมในการช่วยเหลือสังคมร่วมรณรงค์ส่งเสริมและเป็นแบบอย่างที่ดีงามในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายจิตอาสากับสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel ครับขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับขอให้คุณหมอสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณหมอที่มาให้ความรู้กับเรานะครับ
ผมเรือเอกวุฒิกร กีรติธากุล ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาแพทย์แผนไทย Brain Center มีความยินดี ที่จะเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่า นะครับสถานีดาวเทียม แห่งความดี Hero Channel TV นะฮะได้ออกอากาศและ มีรายการดีๆแบบนี้ นะมาให้ท่าน ถ้าท่านมาชมท่านจะรู้ถึงความ นะฮะดีของผู้คนหลากหลายเลยนะที่ปิดทองหลังพระที่ทำความดีโดยที่ นะฮะไม่แสดงออกมาไม่แสดงนะฮะเพื่อให้คนรู้นะแต่ทุกคน นะฮะสามารถที่จะช่วยสังคม มีหลากหลายครับ ที่ นำมานะฮะเราทางสถานีดาวเทียมนี้นะฮะได้พยายามเอาสิ่งที่ดีๆมาให้กับท่านทุกท่านนะผมก็ฝากไว้ว่าให้พวกเรานะฮะมาชมดูซิว่าในเมืองไทยของเราเนี่ยมีความดีอีกเยอะแยะมากมาย นะที่ผู้คนทำมานะเป็นคนดีทำดีนะฮะพูดดีคิดดี นะติดตามได้ จากสถานีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel TV สวัสดีครับ